สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนพบกับคุณครูหน่อยอีกแล้วนะคะ ในวิชาสังคมศึกษา วันนี้เรามาเรียนในเรื่องของหลักธรรมทางพระพุทธศาสนานะคะ เรามาดูความหมายกันว่าพระรัตนตรัยสามเนี่ยหมายถึงอะไร พระรัตนตรัยสามนะคะ หมายถึงแก้วสามประการ อันประเสริฐสุดของพระพุทธศาสนา ประกอบด้วยพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์นะคะ ความหมายของพระพุทธหมายถึงองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ซึ่งเป็นศาสดาของศาสนาพุทธ ถือเป็นผู้ทรงค้นพบนะคะ สัจธรรมโดยการตรัสรู้เองและสอนให้ผู้อื่นรู้ตาม ส่วนพระธรรม พระธรรมคือหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านะคะ ทั้งที่เป็นคำอธิบายเกี่ยวกับความเป็นจริง และเป็นแนวปฏิบัติเพื่อให้เกิดความสุข พระสงฆ์ความหมายของพระสงฆ์คือหมู่สาวกที่ศึกษาและปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าและเผยแพร่คำสอนให้แก่คนทั่วไปได้รู้ตาม อันนี้คือความหมายของพระรัตนตรัยสามประการนะคะ เรามาดูคำต่อไปค่ะ หน้าต่อไปนี้หมายถึงโอวาทสาม โอวาทสามหมายถึงหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านะคะ ที่เป็นหัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนา หนึ่งเลย การไม่ทำความชั่วทั้งปวงค่ะ ความชั่วคืออะไร ความชั่วคือสิ่งที่ไม่ดี สิ่งเลวร้ายต่อตนเองและผู้อื่น เรามาดูข้อที่หนึ่งค่ะ จากภาพที่หนึ่งคือเด็กผู้ชายเขาอะไรคะ รังแกสัตว์ใช่ไหมคะ ข้อที่หนึ่งไม่รังแกหรือฆ่าสัตว์ ข้อที่สองเป็นรูปภาพโจรใช่ไหมคะ ข้อที่สองหมายถึงไม่ลักขโมยสิ่งของที่เป็นของผู้อื่น ข้อที่สามนะคะ ไม่ประพฤติผิดในกาม คือหมายถึงอะไร ไม่ประพฤติผิดในกาม คือไม่ไปแย่งชิงคนรักของคนอื่นมาเป็นของตนเองนะคะ ข้อที่สี่ ไม่พูดโกหกหลอกลวง ข้อสุดท้ายข้อที่ห้าค่ะ ไม่ดื่มสุราและยาเสพติด อันนี้คือโอวาทสาม เป็นหัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนาเลย เบญจศีลคือศีลห้าข้อ เรามาดูข้อต่อไปค่ะ เรามาดูโอวาทสามต่อนะ ในข้อที่สอง การทำความดี การทำความดีหมายถึงอะไร เป็นสิ่งที่ชาวพุทธนะคะ ควรกระทำเพื่อให้เกิดความสุข เบญจธรรมหรือธรรมห้า คือเกี่ยวกับความดีที่ทำให้เกิดความสุขนะ ข้อที่หนึ่งค่ะ จากรูปภาพเลย มีความเมตตากรุณา ไม่ว่าจะเป็นเมตตากรุณาต่อสัตว์ หรือต่อเพื่อนร่วมโลกของเรา หรือเพื่อนของเรานั่นเองนะคะ เพื่อนมนุษย์ด้วยกัน สอง ประกอบอาชีพสุจริต ประกอบอาชีพสุจริตเช่นไรได้บ้าง หมอ คุณครู นักบิน หรือพ่อค้าแม่ค้า แต่ประกอบอาชีพไม่สุจริต นักเรียนเคยทำใบงานไปแล้วหนึ่งใบงานเกี่ยวกับอันนี้ อาชีพไม่สุจริตเช่นอะไรบ้างคะ ค้าของเถื่อน เล่นการพนันหรือเล่นหวยใต้ดินเป็นต้นนะ ข้อที่สาม ยินดีในคู่ครองของตนเอง ข้อที่สี่ การพูดแต่ความจริง ข้อที่ห้า มีสติและไม่ประมาท อันนี้คือเบญจธรรมหรือธรรมทั้งห้านะคะ คือการทำดี ข้อต่อไปค่ะ หิริโอตปะนะคะ เป็นหลักธรรมที่ช่วยคุ้มครองโลก ทำให้ทุกคนเนี่ยอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข ไม่เดือดร้อน หิริ หมายถึงความละอายต่อสิ่งที่ไม่ดี เป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นในใจ โอตปะ หมายถึงความเกรงกลัวต่อสิ่งที่ไม่ดี และผลจากการทำสิ่งไม่ดี ไม่ว่าจะทำให้ตนเองและผู้อื่นได้รับความเดือดร้อน เช่นในรูปภาพพ่อค้า พ่อค้าไม่โกงตาชั่งเพราะเกรงกลัวต่อบาป ภาพต่อไปเป็นภาพนักข่าว นักข่าวนำเสนอข่าวโดยไม่บิดเบือนความจริง และข้อสุดท้ายเป็นรูปภาพสัตวแพทย์ที่รักษาสัตว์ใช่ไหมคะ สัตวแพทย์ให้การรักษาสัตว์อย่างสุดความสามารถด้วยความเมตตากรุณา อันนี้คือหิริโอตปะนะคะ คือหลักธรรมที่ช่วยคุ้มครองโลกทำให้ทุกคนอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขสงบสุขและไม่เดือดร้อน เรามาดูอันต่อไปค่ะ สังคหวัตถุสี่ สังคหวัตถุสี่เนี่ยเป็นหลักธรรมนะคะ ที่เป็นเครื่องยึดยึดเหนี่ยวน้ำใจของผู้อื่น ผูกไมตรีเอื้อเฟื้อเกื้อกูล หรือเป็นหลักธรรมที่ทำให้ผู้อื่นรัก มีสี่ประการ หนึ่งค่ะ ภาพที่หนึ่งคือทาน เด็กผู้หญิงสองคนนี้กำลังเล่นโทรศัพท์กันใช่ไหมคะ ทานคือการให้การเสียสละหรือการเอื้อเฟื้อแบ่งปันของของตนเพื่อประโยชน์แก่บุคคลอื่น ไม่ตระหนี่ถี่เหนียว ข้อต่อไปค่ะ ปิยวาจาค่ะ ปิยวาจาหมายถึงอะไรคะ เด็กเห็นผู้ชายสองคนนั่งตรงบันไดไหม หมายถึงการพูดด้วยถ้อยคำที่ไพเราะอ่อนหวาน พูดด้วยความจริงใจ รูปภาพต่อไปข้างล่างค่ะ อัตถจริยานะคะ คือการสงเคราะห์ทุกชนิดนะคะ หรือประพฤตินะคะ ในสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่น และภาพสุดท้ายค่ะ เป็นภาพคุณครูนะคะ สอนการบ้านเด็กนะคะ สมานัตตนาตานะคะ หมายถึงการเป็นผู้มีความสม่ำเสมอนะคะ มีความประพฤติเสมอต้นเสมอปลายนะคะ อันนี้คือสังคหวัตถุสี่ คือหลักธรรมที่ทำให้ผู้อื่นรักมีสี่ประการ ต่อมาค่ะ ฆราวาสธรรมสี่ค่ะ ฆราวาสธรรมสี่คืออะไร ฆราวาสธรรมสี่นะคะ คือประกอบด้วยสองคำค่ะ ฆราวาสแปลว่าผู้ดำเนินชีวิตในทางโลก หรือผู้ครองเรือน และธรรม แปลว่าความถูกต้อง หรือความดีงาม หรือนิสัยที่ดีงาม หรือคุณสมบัติ หรือข้อปฏิบัติ ฆราวาสธรรมนะคะ แปลว่าหลักธรรมสำสำหรับผู้ครองเรือน เป็นคุณสมบัตินะคะของผู้ประสบความสำเร็จในการดำเนินชีวิตบนทางโลก คืออะไรได้บ้าง คืออะไรได้บ้างคำนี้ หนึ่งค่ะ สัจธรรมค่ะ การมีความซื่อสัตย์ต่อกันไม่โกหกซึ่งกันและกันค่ะ สอง ธรรมะค่ะ หมายถึงการรู้จักข่มใจควบคุมอารมณ์ของตนเองเมื่อไม่พอใจ สามค่ะ จาคะค่ะ การรู้จักให้หรือเสียสละนะคะ โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน และ สี่ ขันติ การมีความอดทนอดกลั้นไม่ท้อถอยต่อความยากลำบากต่างๆนะคะ หลักธรรมฆราวาสธรรมนี้นะคะ เป็นธรรมสำหรับผู้ครองเรือนนะคะ เรามาดูข้อต่อไปค่ะ มงคลสามสิบแปด มงคลสามสิบแปดหมายถึงหลักธรรมที่ทำให้เกิดมงคลแก่ผู้ปฏิบัติ เมื่อเรานำธรรมนะคะ มาเป็นหลักธรรมประจำใจและปฏิบัติตามนะคะ แล้วจะพบแต่ความสุขความเจริญ ดูรูปที่หนึ่งค่ะ กตัญญูกตเวทิตาค่ะ เป็นลูกพ่อแม่ลูกใช่ไหมคะ หมายถึงการรู้คุณที่ผู้อื่นทำต่อเรา และรู้จักตอบแทนผู้ที่มีบุญคุณต่อเรา เช่น พ่อแม่ผู้ให้ชีวิตและเลี้ยงดูเรา เราควรระลึกถึงบุญคุณและตอบแทนโดยให้ความเคารพ ภาพที่สองค่ะ การสงเคราะห์ญาติพี่น้อง หมายถึงการช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะ ต่อญาติพี่น้องหรือคนในครอบครัวตามความสามารถ และเป็นการช่วยเหลือในทางที่ดี เช่น ช่วยป้าถือของ แบ่งขนมให้น้อง เป็นต้นค่ะ เรามาดูข้อสุดท้ายค่ะ สามค่ะ การทำจิตใจให้บริสุทธิ์ค่ะ การทำจิตใจให้บริสุทธิ์คืออะไร คือฝึกตนเองไม่ให้โกรธง่าย รู้จักการให้อภัย บริหารจิตและสติปัญญา เช่นการนั่งสมาธิหรือสวดมนต์นั่นเอง เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนจบแล้วนะคะ จบแล้วสำหรับหลักธรรมทางพระพุทธศาสนานะคะ วันนี้คุณครูมีงานให้นักเรียนทำนะคะ สามข้อ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีงานเกี่ยวกับอะไร ง่ายมากค่ะ งานวิชานี้ คุณครูให้นักเรียนนะคะ เขียนบันทึกความดีของตนเองมาคนละสามข้อลงในสมุด บันทึกความดีเช่นอะไรได้บ้าง หนึ่ง ช่วยป้าถือของ หรือช่วยแม่เก็บผ้า หรือไปเจอเงินแล้วเอาไปคืนเจ้าของ ประมาณนี้ อันนี้เขาเรียกว่าบันทึกความดีของตนเองนะคะ ให้นักเรียนเขียนลงไปในสมุดสัญลักษณ์สอเสือนะคะ เขียนวันที่ให้เรียบร้อยเสร็จแล้วตีเส้นปิดนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูขอจบการอธิบายนะคะ วิชาสังคมศึกษาและศาสนาและวัฒนธรรมเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ